บ้านที่สุราษฎร์ อรอุมา สิทธิรักษ์ ตัดพ้อชีวิต ถูกปลด จำใจควักเงินแสนรักษาตัวเอง อรอุมา สิทธิรักษ์ อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โพสต์ถึงชีวิตม้าแข่ง ตอนเราแข่งไม่ได้โดนปลดทันที ต้องรักษาตัวเอง พอหาคอกใหม่ได้กลับโดนว่าไปเรื่อย ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ หลังเห็นโพสต์ในเฟซบุ๊กของอรอุมา อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ วัย 36 ปี 1 ใน 7 เซียนวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่ปัจจุบันได้หวนสู่ศึกไทยลีก ด้วยการเข้าร่วมทีมสโมสรนครราชสีมา คิมอินซีได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าด้วยเรื่องชีวิตม้าแข่งดังนี้ อาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่อยากให้อ่านกัน ชีวิตม้าแข่งตอนอยู่กับคุณเราเต็มที่ทุกอย่าง เราวิ่งสุดแรงเกิด เราใส่ให้หมด เราทำผลงานให้เกินคุ้มค่าจ้าง ตอนเราแข่งไม่ได้เราโดนปลดออกจากคอกม้าทันที เรารักษาเอง ทุนตัวเอง กระนั้นเราก็ไม่เคยเอาคุณไปนินทาว่าเรา เราอยู่ในวงการม้าแข่งมาทั้งชีวิต เรารู้ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร พอเราหาคอกม้าใหม่ได้ มันไม่ยุติธรรม ถ้าเราต้องโดนกระแนะกระแหน โดนว่าไปเรื่อย เสมือนเป็นความผิดของตัวเอง เราเป็นแค่ม้าแก่ที่เหลือเวลาลงสนามอยู่น้อยนิด ไม่เห็นแก่เราก็เห็นแก่ผลงานที่เราทิ้งเอาไว้ให้บ้างก็ยังดี รักนะคะ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างคับคั่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนักร้องสาว จ๊ะนงผณี ที่มาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิรูปหัวใจด้วย และมีแฟนๆมากมายมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเช่น จะบอกว่าคุณอรอุมาเก่งมาก หาตัวจับยากค่ะ รักนะคะ ติดตามเชียร์และให้กำลังใจเสมอ